งานก็จะนำลูกกลับไปวางที่หลักแล้วก็จะเสี่ยงใบจนครบทั้งหกหลักจึงจะแสดงผลของรางวัลที่หนึ่ง ระหว่างที่ทำการออกรางวัลในแต่ละรางวัลนะคะพนักงานจะเดินสลับหลักไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าท่านกรรมการที่ขึ้นมาทำหน้าที่ออกรางวัลหกท่านยืนหลักไหนให้ยืนตรงอยู่หลักนั้นจนเสร็จสิ้นการออกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะไม่ต้องเดินตามนะคะ และหากเกิดเหตุการณ์ที่ว่าท่านได้ยินเสียงสัญญาณของท่านประธานไม่ชัดเจนหรือว่าเสียงพนักงานประจำหลักไม่ชัดเจนท่านเผยยกหนึ่งครั้งอย่าเพิ่งยกครั้งที่สองนะคะเดี๋ยวให้พนักงานตรวจสอบดูก่อนว่ามีลูกบอลตกลงมาเรียบร้อยหรือยังแต่หากเกิดเหตุการณ์ที่ว่าลูกตกลงมาแล้วฝาเปิดท่านไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวดิฉันเรียนเชิญท่านประธานขึ้นมาตรวจสอบค่ะอำนาจการตัดสินใจทุกอย่างอยู่ที่ท่านประธาน เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านด้านนี้เลยค่ะ ขออนุญาตนำลูกปิงปองบรรจุลงไปในเครื่องอัตโนมัติเลยนะคะเรียนเชิญท่านประธานค่ะ ท่านประธานด้านนี้เลยค่ะ ค่ะด้านหน้าก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับชุดของลูกปิงปองนะคะที่ใช้บรรจุสำหรับหลักที่หนึ่งจะเป็นชุดที่แปดนะคะ ที่ติดหมายเลขไว้นะคะ